เราก็จะมาชิมต้นนี้กันนะคะ อืม ต้นนี้เปรี้ยว ก็เดี๋ยวเรามาเก็บกันอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ต้นหนึ่งนะคะ เราจะเอาไปดองกันนะคะ อันนี้นะคะ ก็เลือกลูกสวยๆดู นี่นะคะ แล้วก็จะเก็บไปดองกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้กัน เต็มถุงแล้วนะคะเนี่ยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำการดองแอปเปิลที่เราเก็บกันมานะคะ อันนี้คือกำลังทำน้ำ ดองแอปเปิลนะคะ ก็มีน้ำส้มสายชู มีน้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ต้มให้มันเดือด แล้วก็ พักเอาไว้ให้มันเย็นนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราก็จะมาล้างแอปเปิลแล้วก็ ผ่าครึ่ง แล้วก็เอาใส่โหล แล้วก็ ทำการดองกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดองกันเลยค่ะ นี่นะคะ แอปเปิลเราก็ได้ ผ่าแช่น้ำเกลือเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่โหล แล้วเราก็ จะมา เทน้ำดองใส่กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองเอาไว้หนึ่งเดือนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะคะว่า มันจะ อร่อยไหมคะ เดี๋ยวจะมารีวิวกินให้ดูด้วยนะคะว่า มันอร่อยหรือเปล่านะคะ อันนี้ค่ะ เราก็จะมาเทน้ำดองกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเทน้ำดองเสร็จแล้วเราก็ทำการ ปิดฝานะคะ แล้วเราก็ จะไปรอกันอีกหนึ่งเดือนนะคะ อันนี้นะคะ คือเสร็จแล้วนะคะ